พี่น้องเกษตรกรและประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน เนื่องในวันเกษตรกร ประจำปีพุทธศักราช 2567 นับเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ที่คนไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของพี่น้องเกษตรกร ในนามของรัฐบาลจึงขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ที่อุทิศแรงกายและแรงใจ เป็นเสาหลักในภาคการผลิตที่สำคัญ ช่วยให้สังคมไทยมีความมั่นคงทางอาหารที่หลากหลายและอุดมสมบูรณ์ ที่ผ่านมาบทบาทของเกษตรกรไทย มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ กล่าวคือ เกษตรกรเป็นนกลไกสำคัญต่อการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประเทศ และยังเป็นฟันเฟืองหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนจำนวนมาก นอกจากนั้นวิถีชีวิตของเกษตรกรไทย ยังเชื่อมโยงกับวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น จึงนับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญ แม้ว่าในปัจจุบันจะมีสถานการณ์ต่างๆ ที่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผลกระทบต่อเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 รวมถึงการมีสัดส่วนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดี ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและสังคมดิจิทัล ส่งผลทำให้เรา ได้เห็นลูกหลานเกษตรกรที่มีความรู้และประสบการณ์ตามวิถีเศรษฐกิจโลกสมัยใหม่ กลับไปพัฒนาต่อยอดงานเกษตรกรรมของคนรุ่นพ่อแม่ ให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างมีศักยภาพ รัฐบาลมีนโยบายมุ่งเน้นที่จะเพิ่มรายได้ภาคการเกษตรเป็น3เท่าใน4ปี ด้วยหลักการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ โดยมีแนวทางสำคัญเพื่อเรื่องผลักดันให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรมีความเข้มแข็ง อาทิเช่นการยกระดับสินค้าเกษตร เสริมศักยภาพเกษตรกร เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร1ท้องถิ่น1สินค้าเกษตรมูลค่าสูง การจัดการทรัพยากรการเกษตร ให้สอดคล้องกับระเบียบการค้าโลกใหม่ ที่ให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจสีเขียว ส่งเสริมให้ทำการเกษตรที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้วยหลักการ ESG และคาร์บอนเครดิต รวมทั้งการปราบปรามการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตร ที่ผิดกฎหมาย และการอำนวยความสะดวกด้านการเกษตร นอกจากนี้ ยังได้ดำเนินการนโยบายที่สำคัญ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำให้พี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยการจัดที่ดินทำกินให้เกษตรกรมีสิทธิ์ในที่ดิน สร้างโอกาส และความมั่นคงในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม สุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกร และประชาชนผู้เป็นกำลังสำคัญ ในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ และขอให้เชื่อมั่นว่าการดำเนินงานของรัฐบาลจะนำพาพี่น้องเกษตรกรไปสู่ความยั่งยืนอย่างแท้จริง เนื่องในโอกาสวันเกษตรกรนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ตลอดจนพระบารมีของพระสยามเทวาธิราช พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดดลบันดาลให้พี่น้องเกษตรกร และประชาชนทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ และก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ